เจอแล้วครับผม ตรงนี้ครับ ใต้น้ำนะครับผม มาจับมาจับ เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับ ได้อีกหนึ่งตัวครับผม นี่ครับ เจอแล้วครับผม นี่ครับ ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ออกมาหาแมงดา อีกนะครับผม ก็ ฝั่งนั้นเจอแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ใส่ นี่ครับไข่แมงดานะครับ มาดูกันครับ เจอแล้วครับผม ตรงนี้ครับ ใต้น้ำนะครับผม มาจับมาจับ เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ครับ แมงดาอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับผม ไปครับลุยต่อครับผม รู้สึกว่าจะเจออีกแล้วครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ห่างกันนะครับผม ลงมาไหม นี่ครับผม ยังไม่เห็นตัวนะครับ
ของ
เจอไหมเจอไหม
ทางมันไม่เห็นหรอ
นี่ เจอแล้วครับผม
ใช่ จะครบที่ละ
มือเดียว มาคุบ
อยากเราก็ทันเลย ของพ่อ
มันอยู่ใต้น้ำนะครับ สองมือ ได้หนึ่งตัวครับผม ตัวที่สองนะครับ ไปต่อครับ แถวนี้เพิ่งจะเคยมีน้ำนะครับผม เพิ่งจะเคยมีน้ำนะครับแต่ก่อน ยังไม่เคยมีนะครับเป็นน้ำใหม่หมดเลยนะครับ ก็จะหาตาม น้ำใหม่นะครับเพิ่งมีน้ำใหม่ๆนะครับวันสองวันนะครับผม2-3 วันที่แล้วก็ มีฝนตกลงมานะครับเจออีกแล้วครับผม เดี๋ยวรอมือตะปบนะครับ เพราะว่า ผมมือเดียวนะครับกลัวจับไม่อยู่นะครับผม ก็มือหนึ่งต้องถ่ายนะครับ ยังไม่เจอตัวนะครับผม นี่ครับไข่แมงดานะครับผม น่าจะเพิ่งมาไข่นะครับ เมื่อคืนนะครับดูเป็นฟองอยู่เลยนะครับผม ดูครับ ยังไม่เจอนะครับ น่าจะอยู่ฝั่งนั้น ลงมาลงมา น้ำใสๆแต่ยังไม่เจอตัว เห็นปะ
อืม มันต้องอยู่ไกล
ถ้าไม่เจอก็ต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับผม
มันสิไปไกลปานใด
ยังไม่เจอนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับผม ไข่ที่3พลาด พลาดแล้วครับพลาดแล้วต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับ ปล่อยไว้ก่อนครับ โอ้น่าเสียดายนะครับ ไปต่อครับผม เจออีกแล้วครับผม มาลุ้นไข่นี้กันนะครับ ใช่ ไข่ที่4แล้วนะครับเมื่อกี้พลาดไป1นะครับ อย่าบอกนะว่าไม่เจอ
อืม
ว้ายไม่เจอครับ
มีคนหาบ่
ไม่มีรอย
บ่อนมาอยู่บ่ บ่มี
ลักษณะนี้อยู่ไกลนะครับ โอ้โห เจอ4พลาดไป2ดูครับน้ำใสมาก
ไปได้ก็เห็นเดินอยู่เดะนี่
น้ำใสมากแต่ไม่เจอ
เห็นมันแดนอยู่นะคะมันอยู่แดน
พลาดอีกแล้วครับ พลาดอีกแล้วครับพลาดอีกแล้ว ปล่อยอีกแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับ แหม่ เสียดายครับ
เดี๋ยวไปเข้าค่ะ
ไปน้ำกัดก่อน ครับผมมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวนี้นะครับ เมื่อกี้พลาดไป2แล้วนะครับผม ไม่เจอตัวนะครับ2ไข่ที่เจอก่อนหน้านี้นะครับผม อันนี้เป็นไข่ที่5แล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โห น้ำอย่างใสครับ ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผม นี่ครับ ยังไม่เจอนะครับ เจอแล้วครับผม นี่ครับ ตัวนี้ได้ผลนะครับ นึกว่าจะไม่ได้อีกนะครับ ไข่นี้ ผมเกือบเดินมาเหยียบนะครับผมไม่เห็นนะครับผม โอ้โหดูครับ ก็ยังไม่เห็นตัวนะครับน้ำใสๆนะครับ ไม่ลึกด้วยนะครับผม โอ้ย ผมก็พยายามมองหา ไกลๆแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เห็นตัวนะครับผม ไม่รู้ว่าไปหลบอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับไม่เห็นตัวเลยครับผม โอ้ย พลาดไปหลายตัวแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับผม ดูน้ำครับ น้ำใสมาก น้ำใสตื้นด้วยนะครับผม โอ้โห ดูครับ พลาดอีกแล้วครับผม แหม่ เป็นไปได้ครับ ก็คงต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับ น่าเสียดายครับ พลาดไป3ตัวแล้วนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักนะครับประมาณ สัก 2-3 ชั่วโมงขึ้นนะครับค่อยกลับมาดูนะครับ ครับผมจุดนี้ได้ 5 ตัวนะครับ พลาดไป3ตัวนะครับผมเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองไปดูจุดอื่นนะครับ ก็ถ้ามีก็คงจะได้ชมต่อนะครับผม ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ